สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวมะม่วงสองสายพันธุ์นะคะ มีแดงจักรพรรดิแล้วก็มหาชนกค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นการเก็บบ่มจากต้นนะคะ ก็คือฝนลงหนักมากก็เลยเก็บทีเดียวยกต้นเลย มี FC สอบถามมาว่าการดูมะม่วงแดงจักรพรรดิเนี่ยดูอย่างไรว่าสุก เพราะว่าเวลาเขาไปซื้อมา เขาบอกว่า เนื้อแข็งๆอ่ะเวลากดลงไปแล้วมันแข็ง ข้างนอกดูเขียวๆเขานึกว่าเหมือนเขียวเสวยนึกว่าจะสุกอะค่ะ พอเขาผ่าแล้วมันดิบนะคะ เราก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงเนาะ เพราะว่ามะม่วงแต่ละสายพันธุ์นี้ก็ดูยากอยู่ว่าดูแบบไหนสุก แต่ถ้าสีเหลืองเนี่ยก็ดูได้ง่ายค่ะ แล้วก็เก็บมาตอนที่แบบว่าเราตัดมาเนื้อแบบ ออกสีคล้ายๆแครอทอะค่ะอ่อนกว่าแครอทนิดนึง เนื้อด้านในนะคะแต่เปลือกมันยังเขียวอยู่ เราก็มาบ่มต่ออีกสักประมาณ1 สัปดาห์ ก็เหลืองแล้วค่ะก็เอาไว้ในตะกร้าเฉยๆในรังเฉยๆไม่ต้องทำอะไรก็ได้ค่ะบ่มแบบธรรมชาติเลย ส่วนแดงจักรพรรดิเนี่ยถ้าแก่จัดเนี่ยก็จะเป็น ผิวสีนี้เลยค่ะเวลาบ่มสุกเนาะ แดงทั้งลูกเลย แต่ตัวนี้ก็คือเราเก็บ ยังแก่ไม่จัดนะคะตัวนี้ลูกจะใหญ่หน่อย แต่การรักษาผิวพรรณของแดงจักรพรรดิเนี่ยจะดูแลรักษายากค่ะส่วนใหญ่เวลาเรามาบ่มแล้วมันจะเป็นช้ำๆอย่างเงี้ยแทบทุกลูกเลยนะคะ หาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะลูกแบบสมบูรณ์ 100% ยากเวลาบ่มเสร็จนะคะ ก็คือบ่มแบบว่าแดงๆก็กินได้เลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมีเขียวอยู่นิดนึงตัวนี้ก็คือปอกกินได้แหละ เนาะแบบนี้ปอกกินได้แหละ เพราะว่ามันแดงไปตั้งเท่า มากกว่าเท่าตัวนะคะ แค่นี้ก็คือปอกได้แล้วแต่เราจะบ่มต่ออีกวันหนึ่งนะคะ ก็คือมะม่วงพันธุ์เนี้ย ถ้ามันไม่มีแผลแบบนี้เนาะมีแบบนิดเดียวจุดๆอย่างเงี้ย เราปล่อยให้มันเหี่ยว ปอกออกมามันก็ยังวิ่งอยู่เลยนะคะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีจุดแบบคล้ายๆแบบเชื้อราฝนกินนะคะ ผิวมันจะสวยมากเลยค่ะแต่ถ้ามีแบบเนี้ยถ้าเราปล่อยไว้อีกสักหน่อยมันก็จะเน่า แต่เราก็ปาดตรงนี้ทิ้ง แล้วก็ที่เหลือเราก็กินได้ค่ะเดี๋ยวจะลองปาดเนื้อผลเล็ก แล้วก็ ผลนี้นะคะให้ดู2ลูกเปรียบเทียบกันนะคะ เราจะมาปอกมหาชนกก่อนนะคะว่าสีผิวของเนื้อเนี่ยเป็นอย่างไรแต่มหาชนกนี่จะหอมมากเลยนะคะ สุกเนี่ยหอมไปทั่วห้องเลยค่ะตอนบ่มนะคะบ่มในที่เย็นนะอย่าไว้ในที่ร้อนในห้องแบบว่า อุณหภูมิห้องปกติแต่ห้ามร้อนค่ะพอร้อนแล้วมัน จะเสียรสชาติเนาะ ทั้งหมดเลยนะคะก็ตัวเนี้ย แดงจักรพรรดิก็วิธีเดียวกัน แต่ถ้าผิวเหี่ยวแบบขี้เหร่ก็กินได้นะเนื้อไม่มีอันตรายใดๆเลยว่าจะรีวิวผลที่มันเหี่ยวให้ดูแต่เผอิญแบบว่า มันเลยวันรีวิวแล้ว ก็คือมันช้ำมากเลย ก็เลยไม่รีวิวดีกว่า เดี๋ยวจะปาดตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็จะปาดก้นมันก่อน ก็คือตรงขั้วมะม่วงนะคะ แล้วก็เรียกภาษาชาวบ้านว่าก้นเนาะ ตัวเนี้ย เราจะเอาไว้เหี่ยวก็กินได้นะ ใครจะแบบว่าการเก็บรักษาคล้ายๆน้ำดอกไม้ นะคะ ทั้งสองพันเลยค่ะ จะไม่เหมือนเขียวเสวยนะ ต้องดูที่สีผิวสีเปลือกอย่างเดียว ถ้ายังนอกๆแบบว่ายังเขียวอยู่เงี้ย อย่าไปปอกกินเชีย อันนี้ก็อาศัยประสบการณ์ตัวเองเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามหาชนกเนี่ยได้กินปีที่2ค่ะ ส่วนแดงจักรพรรดิเนี่ยก็คือปีที่3ปลูกได้กินตั้งแต่ปีแรกเลยค่ะ ปีแรกติดลูกเดียวค่ะ <laughs> ติดแบบว่าให้พอได้ชิม ตัวนี้จะหอมมากเลยผ่าออกมาสีสวย ตัวนี้เวลาเรา อยู่บนต้นนะ เราจะห่อถุงพลาสติกทั้งหมดเลย แต่แดงจักรพรรดิเนี่ย จะเสียอย่างเดียวเวลาเจอฝนแล้วอะมันจะคล้ายๆแบบว่า เป็นราฝนง่าย จะดูแลรักษายากกว่ามหาชนกนะคะ เห็นนะ สีผิวจะต่างกันเนาะ เนื้อมหาชนกจะนิ่มกว่านะคะ เดี๋ยวจะวางไว้จานข้างๆกัน จะให้เปรียบเทียบกัน หันกล้องไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถ่ายทำ คนเดียว เนื้อมหาชนกจะนิ่มกว่า อ่ะคราวนี้มาที่แดงจักรพรรดิตัวเนี้ยปอกได้ละ แต่ตรงนี้เขียวอยู่หน่อยหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกเล็กเนาะ ลูกใหญ่เรา แจกจ่ายไปหมดแล้วค่ะ ให้ เพื่อนบ้านให้ญาติญาติให้แม่ให้น้องไปกิน เหลือสุกแค่ไม่กี่ลูกค่ะ ตอนนี้เราก็เอาไว้กินเอง ว่าจะส่งไปให้ ญาติที่ต่างจังหวัดก็กลัวจะเละ เพราะว่าพวกผลไม้สดเนี่ย เราอยู่จังหวัด77เนาะการขนส่งการคมนาคม มันช้า มันไม่เหมือนจังหวัดอื่นค่ะ มันก็สุดเขตแดนอีสานนะคะ ติดลาวเลยค่ะ ต่อให้เราส่ง ด่วนก็2 คืน 3 วัน เห็นไหมคะ สีก็จะต่างกันอยู่นะ ระหว่างแดงจักรพรรดิ กับมหาชนก มหาชนกจะออกสีส้มนะคะ สีส้ม มันวางในจานสีฟ้าเนาะ มันก็จะดูสีค่อนข้างที่จะกลมกลืนกันไปหน่อย เห็นไหมคะ จะหมุนให้ดูนะคะ สีต่างกันอยู่นะ ตัวนี้มหาชนกจะออกเหลืองส้มนะคะ ออกเหลืองแบบทานตะวัน ส่วนแดงจักรพรรดิจะออกสีเหลืองดาวเรืองอะค่ะ เหลืองอ่อนๆ เนื้อจะแตกต่างกันอยู่ หอมมากเลย แมลงวันก็มาละ เดี๋ยวต้องรีบรีวิว ส่วนเนื้อเนี่ย เนื้อสัมผัส ตัวเนี้ย เนื้อจะนิ่ม จะรู้สึกเหมือนจะมีเสี้ยนนิดนึง เวลาเราผ่าออกมาเห็นไหมคะ จะมีเส้นใย เส้นใยของมะม่วงเนาะ แต่ มหาชนกจะหอมมาก รสชาติหวานฉ่ำ เป็นอีกเวอร์ชันของน้ำดอกไม้ รสชาติจะดีกว่าน้ำดอกไม้นะคะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงได้ แต่คำว่ามีเสี้ยนแบบใหญ่ๆแบบให้ติดฟันไหมไม่มีค่ะ แต่มันจะมีเส้นใยมากกว่า ตัวเนี้ยค่ะ ต่อมาเป็นแดงจักรพรรดินะ เปลือกเป็นสีแดงนะคะ แต่เนื้อเป็นเหลืองดาวเรืองนะคะ ตัวเนี้ยจะไม่มีเส้นใยใดๆเลยค่ะ เนื้อเวลาแบบว่าเหี่ยวๆนะ มันก็จะหนุ่มๆ จะเหมือนเยลลี่ค่ะ ยิ่งแก่ยิ่งอร่อย เหมือนจะเราจะสับไม่ขาดเนาะ เห็นไหมคะ เนื้อมันจะไม่มีเส้นใยเหมือน ตัวของ มหาชนก จะไม่มีเสี้ยนใดๆเลยค่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะทำน้ำมะม่วงอร่อย ความหอมไม่สู้มหาชนกนะคะ จะไม่ค่อยมีกลิ่นหอมเท่าไหร่ แต่รสชาติจะอ่อนกว่ามหาชนก ความหวานฉ่ำมหาชนกชนะค่ะ แต่พูดถึงว่าเนื้อสัมผัส เป็นเยลลี่ดูน่ากินกว่าก็คือแดงจักรพรรดิแล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะตัวนี้มันผลใหญ่ ตัวนี้มันผลเล็กกว่า ความหวานความฉ่ำยกให้ตัวนี้ค่ะ แต่ความหนึบความกินดีแบบว่าไม่เบื่อเหมือนขนม ไม่รู้นะ เคยไว้แบบเหี่ยวๆเนี่ย เนื้อมันจะเป็นหนุบๆ ตัวเนี้ยค่ะ ก็จะชอบเหมือนกัน รสชาติจะอ่อนกว่าตัวนี้นิดนึง อร่อยทั้ง2,000ค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ตัวเนี้ยได้เลยค่ะ แมลงวันก็มาแล้วค่ะ โอเคค่ะ จะรีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแกน ตัวนี้ก็คือแกน ของแดงจักรพรรดิเห็นไหมเส้นใยอะไรไม่มีเลย เนื้อเยอะ ตัวนี้ก็ มหาชนกก็จะมีเส้นใยข้างในนะคะ จะดูเนื้อไม่ค่อยละเอียดเท่านะคะ แต่จะหอมมาก รสชาติจะฉ่ำกว่า โอเคค่ะ การดูผลสุกหรือว่ารสชาติก็รีวิวให้ FC รับชมแล้วนะคะ ก็ไปตัดสินใจซื้อเอานะคะ ว่าจะกินพันธุ์ไหน จะเอามาแบบว่าเขาเรียกอะไร เอามาแบบว่าไปซื้อแบบ ให้ผู้ใหญ่อย่างเงี้ย พันธุ์ไหนเหมาะที่สุด จริงๆก็เหมาะทั้งสองพันธุ์เนาะ แต่ตัวเนี้ย มหาชนกเนี่ยหวานกว่าแน่นอน ตัวนี้จะหวานอ่อนกว่า แต่เนื้อจะ ไม่ติดเสี้ยนไม่มีฟัน เห็นไหมตัวนี้จะมีเส้นใหญ่กว่า โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ